หงส์แดง liverpool กำลังปิดดีลเลโอนี่ว่าที่กองหลังคนใหม่วัย 18 ปี แต่คนนั้นก็เกิดข้อสงสัยว่าและเลโอนี่นั้นจะได้ HG หรือเปล่านะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากๆของทีมฟุตบอลในอังกฤษ คลิปนี้มีคำตอบแน่นอน แน่นอนว่านะครับสำหรับ HG หรือว่า Homegrown นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับทีมฟุตบอลในอังกฤษ ซึ่งถ้ามีแล้วจะดีมากๆเลยนะครับ อย่างนักบอลอังกฤษบางคนเนี่ยค่าตัวเนี่ยมันอาจจะไม่ถึง 50 ล้าน แต่เมื่อมี HG ไปปั๊บมันสามารถบวกไปได้เลย 20 ล้านอ่ะ feel แบบนั้นละกันเพื่อใช้สำหรับการลงทะเบียน ซึ่งเจ้าหนูเลโอนี่นะแน่นอนเป็นคนอิตาลีเล่นในอิตาลีมา เขานั้นจะไม่มี HG แน่นอนในตอนนี้ แต่ถ้าย้ายมาเลยในฤดูกาลนี้ด้วยวัย 18 ปีนะครับและเขาอยู่ที่อังกฤษอีก 3 ปี จะทำให้เขาในวัย 21 ปีนั้น จะได้ค่า HG ในทันทีเลยนะครับซึ่งเป็นส่วนสำคัญมากๆนะครับในการลงทะเบียน จึงเป็นที่มาที่ไปว่าทำไมการลิเวอร์พูลอยากจะได้เลยปีนี้ และจะไม่ปล่อยนะครับให้ทางทีมอิตาลีนั้นใช้ต่อนะครับคือถ้าจะมีการปล่อยยืมจริง ๆ สามารถปล่อยยืมได้นะครับในทีมในอังกฤษนะครับก็จะได้ค่า HG นะครับถ้าแบบว่าอยู่ครบ 3 ปีจนถึงวัย 21 ปี แต่เชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลนั้นก็น่าจะให้อยู่เรียนรู้งานนะครับที่ลิเวอร์พูลนี่แหละอีก 2-3 ปี และดันเป็นตัวจริงในอนาคตแน่นอนนะครับก็เป็นคำตอบเลยแล้วกันว่าเจ้าหนูเลโอนี่นั้นหากอยู่ย้ายมาตอนนี้เลยยังไม่ได้นะ HG แต่อีก 3 ปีวัย 21 ปี และต้องเล่นทีมนะครับในฟุตบอลอังกฤษเท่านั้นนะเขานั้นจะได้ค่า HG และจะเป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลยนะครับในฐานะ homegrown คนหนึ่ง